อยากเสียภาษี แต่กำไรที่ได้ไม่สามารถครอบคลุมรายจ่ายทางด้านภาษีที่เกิดขึ้นสรรพากรเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการสามารถเลือกคิดคำนวณภาษีโดยวิธีหักจริง ซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการประหยัดค่าภาษีไปได้มากเลยทีเดียว ทำอย่างไรมาดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ทุกท่าน ภาษีปลายปีเป็นอีกหน้าที่หนึ่งของผู้ขายของออนไลน์หรือผู้ประกอบการที่จะต้องยื่นแบบแสดงรายได้ให้กับกรมสรรพากร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการหรือผู้ขายของออนไลน์ที่เป็นบุคคลธรรมดา มักจะเลือกใช้วิธีการคิดคำนวณภาษีแบบหักร้อยละ ซึ่งในภาวะปัจจุบันนี้ การแข่งขันทางด้านราคาสูงมากทำให้ผู้ขายของออนไลน์จะต้องลดราคาลงมา และยังมีค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่น ค่าธรรมเนียมในการใช้แพลตฟอร์ม ซึ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุด และยังมีค่าโฆษณาซื้อคลิก และล่าสุดยังมีค่าใช้จ่ายทางด้านครีเอเตอร์ที่จะดึงลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าในร้านเรา ดังนั้นกำไรที่เราเคยได้ก็จะลดน้อยลงทุกทีทุกที แต่วิธีการคิดคำนวณภาษีแบบหักร้อยละ ซึ่งเดิมสะดวกสบาย อันนี้จะไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับ เพราะว่าสรรพากรเปิดให้หักค่าใช้จ่ายในการประกอบการได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดค่าใช้จ่ายในการประกอบการมีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผู้ขายของออนไลน์หรือผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดาจะต้องไปเลือกใช้วิธีการคิดคำนวณภาษีแบบหักจริง ซึ่งถ้าเกิดเทียบยอดขายที่เท่ากันแล้ว คิดคำนวณภาษีแบบหักจริง จะเสียภาษีน้อยกว่าเยอะ เสียภาษีน้อยกว่าเยอะยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน จากสูตรคิดคำนวณภาษีของกรมสรรพากร เงินได้หักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อน ก็จะเป็นเงินได้สุทธิ เรานำเงินได้สุทธินี้มาคิดคำนวณภาษีตามตารางขั้นบันไดของกรมสรรพากร ก็จะได้ยอดภาษีที่ผู้ขายจะต้องนำส่งให้กับสรรพากร สำหรับผู้ขายของไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ ตรงนี้จะเป็นเงินได้ประเภท สี่สิบ วงเล็บแปด ที่สรรพากรเปิดให้หักค่าใช้จ่ายได้สองแบบ คือหักแบบร้อยละ หักแบบร้อยละนี้หักได้ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดผู้ขายของออนไลน์หรือออฟไลน์ มีค่าใช้จ่ายเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สรรพากรเปิดให้หักค่าใช้จ่ายได้แบบหักจริง ซึ่งผู้ขายจะต้องมีความรู้ว่าค่าใช้จ่ายอันไหนนำมาเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีได้ และค่าใช้จ่ายที่สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีนั้น เอกสารถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของสรรพากรหรือไม่ อันนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราสามารถหักค่าใช้จ่ายได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เงินได้สุทธิตรงนี้ มีจำนวนลดลง แล้วเมื่อเงินได้สุทธิมีจำนวนลดลง จะทำให้ยอดที่จะต้องเสียภาษีนำส่งสรรพากรมีจำนวนลดลงมากตามไปด้วย อันนี้เรามาดูตัวอย่างกัน สมมุติว่าผู้ขายของออนไลน์ออฟไลน์ มีรายได้จากการขายของทั้งปีอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท แล้วนำมาหักค่าใช้จ่ายแบบหักร้อยละ จะทำให้หักไปได้หนึ่งล้านสองหมื่นบาท แล้วก็มาหักค่าลดหย่อน ซึ่งกรณียกตัวอย่างนี้ขอกรณีว่าเป็นคนโสด ก็คือหักค่าลดหย่อนได้ หกหมื่น บาท จะทำให้เงินได้สุทธิคงเหลืออยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาท แล้วเมื่อนำมาคิดคำนวณภาษีตามตารางขั้นบันไดของกรมสรรพากรแล้ว จะต้องมีเงินภาษีนำส่งกรมสรรพากรอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถ้าเกิดผู้ขายท่านนี้ที่มีรายได้เท่าเดิม แต่เลือกใช้วิธีแบบหักจริง สมมุติว่าคัดกรองค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว แล้วก็ตรวจสอบเอกสารต่างๆแล้วว่าถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของสรรพากร พบว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาท นำมาลบออกไป แล้วก็ลบค่าลดหย่อนส่วนตัวอยู่ที่ หกหมื่น บาท ก็จะได้เงินได้สุทธิอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาท นำ สองแสนแปดหมื่น บาทนี้มาคิดคำนวณภาษีแบบขั้นบันไดของสรรพากร ก็จะได้ยอดเงินนำส่งสรรพากรอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท ตอนนี้สรรพากรมีกฎเกณฑ์อยู่ว่าถ้าเงินได้มียอดเกิน หนึ่งล้านบาท ผู้ขายของจะต้องคิดคำนวณภาษีแบบเงินได้พึงประเมินด้วย เงินได้พึงประเมินก็คือนำเงินได้ที่เกิน หนึ่งล้านบาท คูณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไป กรณีนี้คือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท คูณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปก็จะได้ แปดพันห้าร้อย บาท นำ แปดพันห้าร้อย บาท มาเปรียบเทียบกับ หกพันห้าร้อย บาท ปรากฏว่า แปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นเงินได้พึงประเมินมากกว่าเงินได้จากการหักจริง ให้ใช้เงินได้พึงประเมินเป็นเงินภาษีนำส่งสรรพากร อย่างไรก็แล้วแต่สังเกตไหมครับว่ายอดเงินภาษีนำส่งสรรพากร แปดพันห้าร้อย บาท น้อยกว่ายอดเงินภาษีที่คำนวณจากวิธีการหักแบบร้อยละ ซึ่งจะได้เงินภาษีนำส่งสรรพากรอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ต่างกันอยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะเป็นการสอนสอนให้ผู้ขายของออนไลน์ แยกค่าใช้จ่ายว่าค่าใช้จ่ายไหน สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษี และค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีนั้น ผู้ขายได้รับเอกสารมาถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของสรรพากรหรือไม่ ถ้าถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของสรรพากร ค่าใช้จ่ายนั้นสามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายที่นำมาหักจริงได้ แล้วก็นำมาคิดคำนวณภาษีแบบหักจริง ได้ผลลัพธ์ออกมายังไง อย่าลืมคิดคำนวณภาษีแบบเงินได้พึงประเมินด้วย ว่ายอดไหนมากกว่านำยอดนั้นนำส่งสรรพากร ต่อไปมาดูวิธีการคัดกรองเอกสาร ให้ผู้ขายของออนไลน์เก็บเอกสารทั้งหมดที่เราจ่ายเงินออกไป หลังจากนั้นมาคัดกรองว่ารายจ่ายไหนถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของสรรพากร รายจ่ายไหนไม่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของสรรพากรก็คัดทิ้งไป เมื่อเราได้รายจ่ายที่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของสรรพากรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูรายละเอียดของเอกสารนั้นๆว่ามีรายละเอียดถูกต้องตามกฎระเบียบของสรรพากรหรือไม่ แต่ถ้าเกิดเป็นเอกสารการจ่ายเงินให้กับลูกจ้าง บุคคลธรรมดา ถ้าเรามีลูกจ้างมาช่วยเราขายของออนไลน์ ตรงนี้สรรพากรให้เรากรอกแบบภงดหนึ่งแล้วนำส่งสรรพากร ซึ่งจะมีใบแนบ แล้วก็ใบหน้านะครับ ไปดาวน์โหลดมามากรอก แล้วก็นำส่งสรรพากร ซึ่งจะเป็นหลักฐานในการจ่ายเงินให้กับลูกจ้าง ตรงนี้สามารถจ้างคนในครอบครัว อาจจะเป็นลูกหลานก็ได้ อาจจะเป็นน้องก็ได้ แต่อย่างน้อยขอให้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งโดยมากมักจะอยู่ในช่วงระดับการศึกษาคือมหาวิทยาลัยขึ้นไปหรือปวส ขึ้นไป จากนี้ไปเรามาดูในรายละเอียดกันว่า รายจ่ายไหนที่สรรพากรอนุญาตให้บุคคลธรรมดานำมาเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษี อันดับแรกแน่นอนครับ ค่าซื้อสินค้าเข้ามาขาย ไม่ว่าจะซื้อสินค้านั้นในประเทศไทย หรือซื้อสินค้านั้นจากต่างประเทศ จะต้องมีเอกสารชัดเจน ถ้าเราซื้อสินค้าจากต่างประเทศ ก็จะต้องมีเอกสารว่า เป็นโรงงานไหนขายสินค้านี้ให้กับนายก นายขอ นางสาวก นางสาวขอ ที่อยู่อะไร เลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไร ถ้ามีเอกสารถูกต้องไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ตรงนี้สรรพากรอนุญาต แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าแล้วเรานำสินค้าอันนั้นเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไร ผ่านพิธีกรรมทางกรมศุลกากรอย่างไร หลายคนอาจจะมองว่าประเทศไทย ประเทศจีน มีเขตการค้าเสรี หรือ อาเซียน China Free Trade Area ซึ่งตรงนี้จะทำให้ภาษีนำเข้าเป็นศูนย์ ย์เปอร์เซ็นต์ แต่ภาษีนำเข้าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นก็จริง เรายังต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยเอา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณกับมูลค่าของที่ปรากฏในบิลนั้นๆ บางคนอาจจะบอกบอกว่าไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วซื้อสินค้านี้จากห้างสรรพสินค้านำเข้ามาขาย ตรงนี้ไม่ผิดครับ คือใบเสร็จรับเงินจากห้างสรรพสินค้าต่างประเทศ รายละเอียดครบถ้วนว่าใครเป็นคนซื้อ แล้วห้างมาจากห้างไหนใช้ได้ แต่การนำเข้ามาบางคนบอกว่าสินค้าที่หิ้วเข้ามาทั้งล็อตนี้ มันต่ำกว่า สองหมื่น บาท ซึ่งเป็นค่ายกเว้นของกรมศุลกากร แต่มันก็จะมีข้อยกเว้นอันนึงคือว่าถ้าต่ำกว่า สองหมื่น บาทนั้นจะต้องไม่ใช่สินค้าในเชิงพาณิชย์ สินค้าในเชิงพาณิชย์ก็คือไม่ได้ซื้อเข้ามาขาย ถ้าเกิดเราซื้อสินค้าชนิดเดียวกันเป็นจำนวน สิบ โหล ยี่สิบ โหล อันนี้มันเชิงพาณิชย์แล้วถึงแม้ว่ามูลค่ามันจะไม่ถึง สองหมื่น บาทก็ตาม เราจะต้องเสียภาษีนำเข้าและภาษีมูลค่าเพิ่ม ในส่วนภาษีนำเข้านั้น ถ้าเราไม่มีเอกสาร Country of Origin ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะมีเขตการค้าเสรี Free Trade Area ก็ช่วยไม่ได้ ดังนั้นการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศต้องระวังในจุดนี้ด้วย นอกจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของเทป กล่อง หรือก็ซองที่ใช้ในการห่อพัสดุนำส่ง ปรินเตอร์ กระดาษพิมพ์ หมึกพิมพ์ เครื่องคอมพิวเตอร์ อันนี้ใช้ได้ครับ เป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีได้ ก็คือสามารถนำมาหักเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีได้ แต่ยังมีในส่วนอื่นที่หลายคนอาจจะบอกว่ามันก็เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจค้าขายด้วย ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปา หรือว่าค่าน้ำมันในการเอาสินค้าไปส่ง หรือว่าขับรถไปรับสินค้ามาขาย ซึ่งไอตัวแถวที่สองเนี้ยมันจะเป็นปัญหากรณีที่ถ้าเรายังอยู่ในบ้านของเรา หรือว่าเราใช้บ้านของเราทำธุรกิจ ตรงนี้ค่าน้ำค่าไฟไม่สามารถนำมาหักเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีได้ แต่ถ้าเกิดเราไปเช่าพื้นที่ข้างนอกนะครับ เช่าพื้นที่ข้างนอกเป็นห้างหรือว่าเช่าพื้นที่ข้างนอกไว้สำหรับการดำเนินธุรกิจ มีสัญญาเช่าชัดเจน ตรงนี้บิลค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็อะไรอื่นๆที่เกี่ยวข้องสามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีได้ แต่มันก็ยังมีอีกแหละ ว่าถ้าสถานที่ที่เราเช่านั้น มันมีในส่วนของฝักบัว มีในส่วนของที่นอน ตรงนี้สรรพากรอาจจะขอตรวจ ถ้าตรวจปั๊บ แล้วเจอตรงนี้ถือว่าเป็นที่อยู่อาศัย บิลเหล่านี้ไม่สามารถนำมาใช้ได้เลย ถัดมาเป็นคำถามยอดฮิตก็คือในส่วนของค่าน้ำมัน เพราะว่าเราจะต้องขับรถนำกล่องพัสดุทั้งหมดไปส่งณจุด drop off อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงๆ หรือแม้กระทั่งขับรถไปรับสินค้า บางทีสินค้าที่เรานำมาขาย เขาไม่ส่งให้เราต้องไปรับถึงต่างจังหวัด แล้วก็นำเข้ามาขาย ตรงนี้เนี่ยถ้ายังเป็นบุคคลธรรมดาอยู่ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่สามารถนำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีได้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นนิติบุคคล ค่าใช้จ่ายทางด้านน้ำมัน สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีได้ แต่มันก็จะต้องมีเพดานว่าค่าใช้จ่ายน้ำมันหรือว่าการขนส่งนี้อยู่ที่เท่าไหร่ของรายได้ทั้งหมด ซึ่งออดิตหรือผู้ตรวจสอบจะเป็นผู้ควบคุมค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ และในส่วนของรถยนต์ยานพาหนะที่ใช้ในการประกอบธุรกิจ ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเป็นนิติบุคคลก็ตาม สรรพากรก็จะเปิดให้หักค่าใช้จ่ายได้สูงสุด หนึ่งล้านบาท แล้วไม่ใช่หักทีเดียว จะเป็นการทยอยหักเป็นค่า depreciation หรือค่าเสื่อมราคารายปี แต่ถ้าเกิดบุคคลธรรมดา มันมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งจริงๆ ไม่รู้จะทำอย่างไร ตรงนี้จะต้องทำเป็นเอกสารการจ่ายเงิน คือจ่ายเงินให้กับนายกนายขอ หรือลูกหลานของเรา ในการว่าจ้างให้ไปส่งสินค้านั้นๆ เมื่อเรารู้แล้วว่าค่าใช้จ่ายไหนเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีได้ ค่าใช้จ่ายไหนเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีไม่ได้ เราก็เอาใบเสร็จรับเงินในส่วนของค่าใช้จ่ายที่มาเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีได้ มาคัดกรองเอกสารอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นเอกสารทางด้านใบกำกับภาษี โดยมากจะถูกต้อง โดยมากจะถูกต้อง จะถูกต้องในส่วนของผู้รับชำระหรือผู้ขาย แต่ในส่วนของผู้ชำระเงินหรือผู้ซื้ออาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เราจะต้องมาดูในส่วนของผู้ชำระเงินหรือลูกค้า ซึ่งเป็นตัวเราเนี่ยแหละครับว่า เอกสารเหล่านั้นได้ระบุชื่อที่อยู่ตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนของเราหรือไม่ แต่ทั้งนี้ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดา ที่จดแวตมันจะมีเอกสารภพสองศูนย์เราอาจจะมีภูมิลำเนาอยู่ที่หนึ่งแต่ว่ามันทำการค้าขายอยู่ในกรุงเทพเช่าตึกอยู่หรือว่าเช่าห้องพักอยู่ตรงนี้ภพสองศูนย์เราจดตามภูมิลำเนาที่เราทำการค้าขายในส่วนของเอกสารลูกค้าหรือผู้ชำระเงินในฝั่งลูกค้านี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Lazada Shoppee TikTok ให้ดูตามเอกสารภพสองศูนย์ไม่ใช่เอกสารบัตรประจำตัวประชาชนถัดมาจะเป็นเรื่องของกรณีที่ผู้ขายหรือผู้รับชำระเงินออกบิลเงินสดให้กับเราถ้าเป็นบิลเงินสดอย่างนี้นะครับมันจะมีสองแบบอย่างนี้นะครับเป็นบิลที่เขียนด้วยมือ ถ้าบิลเงินสดเขียนว่าสดตรงนี้ทั้งสรรพากรและนักบัญชีจะเรียกว่าบิลหัวขาดเพราะว่าในส่วนหัวนี้ขาดรายละเอียดไม่ว่าผู้ขายหรือผู้รับ ใช้ไม่ได้นะครับไม่ว่าทางร้านจะบอกบอกว่าคนอื่นเขาเอาไปแล้วใช้ได้ทำไมคุณใช้ไม่ได้ตรงนี้เราก็ให้ยืนยันว่าใช้ไม่ได้การใช้ได้กรณีนั้นจะใช้ได้ก็กรณีที่เราหรือผู้ซื้อจดนิติบุคคลซึ่งนิติบุคคลจะเป็นผู้ทำใบรับรองการจ่ายเงินแล้วมีคนเซ็นอนุมัติรับรองซึ่งกรณีนั้น นิติบุคคลที่จะออกใบรับรองการจ่ายเงินก็จะต้องมีข้อมูลว่าที่ได้บิลเงินสดมานี้ร้านร้านนี้มีเลขทะเบียนผู้เสียภาษีเป็นเลขอะไรเก็บไว้ด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นบิลมืออย่างนี้มีรายละเอียดครบถ้วนว่า ใครเป็นคนขายแล้วขายให้กับใครก็คือขายให้กับเราเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราใส่ลงไปเลขบัตรประจำตัวประชาชนของร้านที่ขายใส่ลงไปอันนี้ใช้ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นบิลที่เขียนด้วยมือก็แล้วแต่แต่บางครั้งเราจะไปเจอบิลเงินสดที่รูปแบบสวยพิมพ์ออกมาอย่างนี้เราก็อย่าไปคิดว่ามันจะใช้ได้สังเกตดูดีๆว่าบิลเงินสดนี้ไม่มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีซึ่งสรรพากรเคยบอกว่าถ้าไม่มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีจะต้องถ่ายรูปมาด้วยว่าที่อยู่นั้นๆเคยเป็นร้านค้ามาก่อนแต่เขาก็ถ่ายรูปออกมาซึ่งรูปที่เขาถ่ายออกมาไม่มีสถานที่ใกล้เคียงจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่ารูปตรงนี้กับที่อยู่ตรงนี้มันคือสถานที่เดียวกันตรงนี้ให้ระวังนะครับใช้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นบิลเงินสดก็จริงพิมพ์ออกมาชัดเจนนะครับมีชื่อร้านแล้วมีเลขประจำตัวประชาชนของเจ้าของร้านตรงนี้ใช้ได้แล้วรายละเอียดของผู้ซื้อว่าผู้ซื้อคือใคร แล้วก็มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ถึงแม้ว่าเป็นบุคคลธรรมดาก็เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งตรงนี้ใช้ได้ ต่อมาจะเป็นเรื่องของสต็อกสินค้า บุคคลธรรมดา หากเลือกหักจริง จะต้องกรอกลงไปในแบบภงดเก้าสิบว่าต้นปีมีสต็อกสินค้ามูลค่าเท่าไหร่ ระหว่างปีมีสต็อกสินค้าที่ซื้อมาเท่าไหร่ แล้วก็ปลายปีสต็อกสินค้าคงเหลือมูลค่าเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้จะต้อง consequence กันก็คือเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน ในส่วนของสต็อกสินค้าขาออกตรงนี้สรรพากรไม่มีให้กรอกลงไปในแบบภงดเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดสรรพากรเรียกตรวจตรงนี้เราจะต้องมีข้อมูล ซึ่งข้อมูลว่าในระหว่างปีเราขายสต็อกสินค้า ขายสินค้าไปอะไรบ้าง แล้วก็จำนวนกี่ชิ้นบ้างในแต่ละรายการ ตรงนี้สามารถดาวน์โหลดลงมาได้นะครับ ของแต่ละแพลตฟอร์ม หากสงสัยยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปในเรื่องของการดาวน์โหลดข้อมูล การขายแต่ละแพลตฟอร์มออกมา แล้วมาทำ pivot table ว่าในระหว่างปีเราขายสินค้าอะไรเป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วการขายทั้งหมดจะต้องมีเอกสารรองรับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shoppee TikTok ในส่วนของ Lazada ก็ให้พิมพ์ใบแจ้งหนี้ออกมา Shoppee ให้พิมพ์ใบปะหน้าหรือว่า Shipping Label ออกมา TikTok เหมือนกันพิมพ์ใบปะหน้า Shipping Label ออกมา ซึ่งจะมีรายละเอียดของสินค้าที่ตัดสต็อกออกไป แล้วมูลค่าในการขายเท่าไหร่ แล้วในส่วนของสต็อกสินค้าที่เข้ามานั้น เราจะต้องมีเอกสารการซื้อให้ครบถ้วนด้วย ซึ่งมูลค่าสินค้าสต็อกที่ซื้อเข้ามาจะเป็นมูลค่าตามบิลที่เราซื้อเข้ามา จะไม่ใช่มูลค่าตามบิลที่เราเอาไปขาย เช่นเราซื้อสินค้า A เข้ามา มูลค่า ห้าสิบ บาท แต่ว่าเราขายไปในราคา เก้าสิบเก้า บาท มูลค่าที่ลงไว้ในส่วนของสต็อกสินค้า ก็จะต้องเป็นมูลค่า ห้าสิบ บาท คูณจำนวนสินค้าในการซื้อแต่ละเที่ยว แล้วก็บวกไปในแต่ละเที่ยว เมื่อได้ข้อมูลครบถ้วนแล้ว เราก็มากรอกแบบภงดเก้าสิบ ในที่นี้ขอใช้เป็นแบบภงดเก้าสิบ ผ่านอินเทอร์เน็ต โดยเข้าไปพิมพ์ที่คำค้นหาของ Google ยื่นภาษีออนไลน์ หรือเข้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากร อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที แล้วเลือกยื่นแบบ e-filing ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเคยยื่นแล้วก็ใส่เลขประจำตัวบัตรประจำตัวประชาชนลงไป แล้วก็ใส่ password เข้าไปกดเข้าสู่ระบบ แต่ถ้าเกิดยังไม่เคยยื่นเลย ให้กดสมัครสมาชิก กรณีเคยยื่นแล้วกดเข้าสู่ระบบ ซึ่งระบบก็จะส่ง โอ ที พี ไปที่โทรศัพท์มือถือของเรา แล้วเราก็เอา โอ ที พี อันนั้นมากรอก ก็จะได้หน้านี้ออกมา ซึ่งถ้าเราเคยทำประกันชีวิตไว้กับบริษัทไหน หรือได้บริจาคไว้กับที่ไหน ตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราตรวจสอบ แล้วจะถามเราว่าจะใช้ข้อมูลนี้ไหม หรือว่าจะคีย์เข้าไปใหม่ ถ้ามันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เราอาจจะคีย์เข้าไปใหม่ก็ได้ แล้วก็กดถัดไป เมื่อกดถัดไปแล้วเราจะได้หน้าจอนี้ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นหน้าจอที่วิเศษสุดอย่างหนึ่งก็คือว่าสามารถยื่นภาษีย้อนหลังได้ กรณีบุคคลธรรมดาสามารถยื่นภาษีย้อนหลังได้ตั้งแต่ปี หกสี่ หกสาม ย้อนไปสองปีนะครับ ซึ่งระบบจะคิดค่าปรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครไม่เคยเสียภาษีมา อยากจะเสียภาษีย้อนหลัง ตรงนี้สามารถทำได้โดยไม่จำเป็นต้องไปยื่น สามารถทำได้โดยไม่จำเป็นต้องไปเจอหน้าเจ้าหน้าที่สรรพากรให้ตื่นเต้นเร้าใจ ก็ยื่นกดภาษีย้อนหลังตรงนี้ได้ ตรวจสอบชื่อที่อยู่ถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องกดถัดไป ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา แล้วเราไปเลือกในหมวดที่สาม ซึ่งมีรายละเอียดเพิ่มเติมเราไปเลือกในส่วนของเงินได้จากธุรกิจ การพาณิชย์ การเกษตร การอุตสาหกรรม แล้วก็การขนส่ง และเงินได้อื่นๆตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด กดระบุข้อมูล จากนั้นเข้าไปที่ประเภทธุรกิจ แล้วเข้าไปในส่วนของหมวดหมู่ การขายรับซื้อสินค้า เลือกในหัวข้อการขายนอกจากที่ระบุไว้ในข้ออื่น ซึ่งผู้ขายไม่ได้เป็นผู้ผลิต ระบบก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมา เข้าไปกรอกในส่วนของยอดขายทั้งปี ซึ่งเป็นผลรวมของทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็เป็นผลรวมของการขายออนไลน์ ออฟไลน์ หลังจากนั้นมาเลือกหักตามค่าใช้จ่ายจริง แล้วก็ไปกรอกในส่วนของค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นทั้งปีที่เราได้คัดกรองทั้งค่าใช้จ่ายที่หักภาษีได้ และมีเอกสารถูกต้องครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ของสรรพากร จากนั้นเลื่อนลงมาในส่วนของแจกแจงค่าใช้จ่าย ซึ่งจะมีในส่วนของต้นทุนสินค้า สินค้าคงเหลือสิ้นปี หกสี่ ก็คือสินค้าเริ่มต้นในปี หกห้า สินค้าที่ซื้อในระหว่างปี หกห้า ทั้งหมด แล้วก็สินค้าคงเหลือณสิ้นปี หกห้า ว่าเหลือมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของส่วนที่สอง เงินเดือนค่าจ้าง ในส่วนของเงินเดือนนั้นจะต้องมีเอกสารภงดหนึ่งเพื่อยืนยันค่าใช้จ่ายนั้นๆ แล้วก็ยังมีในส่วนที่สามก็คือค่าใช้จ่ายอื่นๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรวบรวมบิลในการซื้อหมึกพิมพ์กล่องพิมพ์ กระดาษสำหรับพิมพ์ แล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายในแต่ละแพลตฟอร์มกรอกไปให้ครบนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง กรณีนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีอื่นเงินได้หักค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังต้องมาหักค่าลดหย่อนอีก ถ้าเกิดหักค่าลดหย่อนแล้วแสนห้าแรกไม่ต้องเสียภาษี มีเงินเหลือแสนห้าถัดไปถึงจะเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามลำดับของการคิดคำนวณภาษีขั้นบันไดของสรรพากร แต่ถ้าผู้ยื่นแบบมีรายได้จากการค้าขายเกิน หนึ่งล้านบาทขึ้นไป ตรงนี้จะต้องนำมาเปรียบเทียบว่ายอดภาษีที่คำนวณได้น้อยกว่ายอดขายทั้งหมดทั้งปีคูณด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าน้อยกว่ายอดขายทั้งปีคูณด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดภาษีจะเป็นยอดขายทั้งปีคูณด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่าการคิดคำนวณภาษีแบบเงินได้พึงประเมิน ฟังถึงตรงนี้แล้ว ผมหวังว่าเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ที่เข้ามาฟังจะได้ความรู้แล้วก็สามารถยื่นภาษีแบบหักจริงได้ ซึ่งจะช่วยเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ประหยัดค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีไปได้เยอะเลยทีเดียว ถ้าอย่างไรเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ด้วยกัน แล้วก็ฝากกด subscribe ให้กับช่องภาษีต้องรู้ของผู้ค้าออนไลน์ ช่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อผู้ค้าออนไลน์ โดยผู้ค้าออนไลน์ตัวจริง ขอบคุณครับ